เดือนสามออกใหม่เก้าคำได้มายามผู้สาวบ้านผู้ไทย มาคำคูณขวัญเขาตามฮีตของเก่าละของเผ่าผู้ไทย ถึงแม้เป็นสังคมยุคใหม่
เป็นการแห่แท่นผ่าฉลอง
รักษาไว้ประเพณี
แท่นผ่าพระเวทนำนะครับ ปีนี้ได้ผ่าพระเวทผืนใหม่
สาวเอ๋
นะครับได้ผ่าพระเวทผืนใหม่ในโอกาสฉลองให้รับรู้รับทราบมาเด้อนะครับว่าแมลงนี่นะครับเป็นบุญมหาชาติของวัดท่าปากน้ำนะครับ
ย ได้บ่นอถ้าอายขอมา
เป็นวัดแรกวัดเดิมนะครับ ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ อินทสาโลนะครับที่ได้จัดตั้งในเขตพ่อแม่ในเขตอำเภอปากคาดเรานะครับได้วางรากฐาน ว่าประเพณีโบราณของเราทั้งสามวัดนี้ต้องเฮ็ดวามือนี้นะครับวันนี้ประเดิมนี้ก็เป็นพิธีของวัดท่าปากน้ำนะครับขึ้นสี่ค่ำ เดือนสองนะครับขึ้นสิบห้าค่ำเทศนามหาชาติทั้งมือนะครับ
โอ้เด้สาวผู้ไทย
ถ้าพ่อแม่เขาแก่ญาติธรรมผู้ใจบุญนะครับ อยากจะไปร่วมฟังธรรมมหาชาติในการเทศน์บุญมหาชาติโบราณทางวัดท่าปากน้ำเราได้
แพงเอ้ยสาวผู้ไทยนั้นได้น้องให้น้องอดทอสาจำโอ้ยแก้วเกลือต่างลาบไก่ ผู้แพงเอ้ย นางเอ้ยป่าคอใหญ่มาหอดแล้วป่าคอใหญ่มาหอดแล้วอย่าวางทิมแม่นหอเกลืออย่าวางทิมดอกหอเกลือเอ้ยละนา หอยยิ้มในตาหวานฉ่ำนั่งกินข้าวน้ำจนลืมจำแจ้วข้า ยามตำหูเข็นฝ่ายมางามลายสาวผู้ไทยคนสา งามสินมีเสือยอมข้ามน้องลามันสูนสายตาจนอยากเป็นเคยผู้ไทยจนอายอยากมาเป็นเคยผู้ ไทย โอเด โอเด โอเดสาวผู้ไทยเอ้ยโอเด สาวผู้ไทย เอ้ย แพงเอ้ยสาวผู้ไทยนั้นได้น้องให้น้องอดนอสาจำโอ้ยแจ๋วเกลือต่างลาบไก่ ผู้แพงเอ้ย นางเอ้ยปากคอใหญ่มาหอดแล้วปากคอใหญ่มาหอดแล้วอย่าวางทิมแม่นหอเกลืออย่าวางทิมดอกหอเกลือเอ้ยละนา ลาเอ้ย
บัดนี้ขอจงฟังเอาท่อนฟังก่อนน้องสิว่า หักกันมาว่าสิได้เลยนอนให้ใส่แต่หมอน อ่อนต้นเดโตคอยคนคอยบ่มีคู่คอยหาสู่ต่างบ้านป่านี้อายุใส อายุใส โอ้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  คิดขึ้นมายิ่งพาใจเศร้าอูอังเอาแกนอังในใจบ่มีไผซอยสู้เอาน้องหวังปองไอายหวังใจตั้งต่ออายมา หลอกลอง ขอให้ว่าคิดนะ หมุนลงนี่บ่คำกำไปทางนั้น เลยมาจางปล่อยวางลืมจอย จังว่าซอยห้อยหน้าสายตาอายบ่ล ง แสนสิปั๊มไม่อยู่โอ้ยสู้ขึ้น กะบ่ ถึง กะบ่ถึง โอ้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 
โอ้ยคือฮอดสมัยแม่ยังสาวนี่อ่อนซ้อนหลายหลายลูกเอ้ย
ลมพัดต้องใบตองดังยาวคิดหอดเบาแล้วผู้อยู่ทั้งไกลหนาวจิตใจแล้วมันจังบ่อยู่คิดหอดสู้นอนให้ใส่หมอนแสนอาวรคิดถึงข้าวกี่ข้าวมีอายเว้าน่วงหัวมวนส่วนให้น้องใจซอยซึ้นบานคิดถึงวันละที่เฮาเคยได้เหมือนกะตายละที่ได้ไหมจันมันกะสันนั้นจังบ่อยู่ นอนหนาวอยู่อ้างว่าง อยู่ผู้เดียว อยู่ ผู้เดียวโอ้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 
โอ้ยอย่าเฝ้าตายเด้อแม่ดอกกันบ่ได้ฟังดอกอ้อลำแกน
ยามเดินหายใส่ลมพัดเป่ามันเป่าตื่นละกระต่ายหนาวเย็นมันเลี้ยวเห็นละต้นตาลต้นใหญ่หมากหลุมไข่กำลังสุกเหลืองเดี๋ยวเบิ่งเฟืองในนาก็แห้งยามเดือนแรงแสงจันทร์ใส่ซองเหมือนไอ้น้องคอยได้เพียวพ้อยบุญน้องน้อยละจังคอยอดสาวาสนาสังพอเพียงนี้บ่มีได้สมใจดังว่า
บ่ล่ะสู้ตาย
หักกันมาว่าสิได้ไกลแล้วว่าห่างกัน
อย่าเป็นแม่ยายตายก่อน
จังว่าว่าทอนั้นลาก่อนเด้อแฟน
ว่าท่านตายดอก
เสียงลำแค้นลาลงเพียงนี
โอ้ยจะเป็น้แม่อ่อนซ้อนเลยลูกเอ้ย
สุขีมันพันปีอย่าได้ลา สาวดอกอ่อ ลาเด้อพี่น้อง ไปลุงป่า ผู้สุคน
อย่าเฝ้าจบง่ายนะลูก
ผู้ สุคน
อย่าเฝ้าจบนะหลานแม่ก็ต้องอินโอ้ยลูกหลาเอ้ยอ่อนซ้อนหลายมวนหลายมวนป่านนี้ปีหน้าแม่สิไปจ้างหนังต่อบักไก่มางั้นเด้อลูกเด้อ
ห่วยยาย
นะ
เว่าผิดหรือเว่าถือตัวเนี่ย
โอ้จักงง
เออมวนหลายเรื่องหมดสินเจ้าของ
โอ้ยสิตี
ยาย ครับ